ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็มา ต่อกันที่หลักสิบนะครับหลักสิบบนนะครับผม ก็มาทำ สูตรต่อเนื่องนะครับไว้ใช้นะครับสำหรับงวดถัดไปนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาหลักสิบบนและหน่วยบนของเรามันหลุดนะครับผมก็ก็เลย ทำ ต่อไว้นะครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับผมทำไว้ก่อนหน้าแล้วครับสองงวดนะครับตั้งแต่งวดประจำวันที่สิบหกสิงหานะครับผมทำไว้ตั้งแต่วันที่สิบหกสิงหา แต่ก็ยังไม่ได้ลงรอมันเดินนะครับนี่ก็เดินมาแล้วครับสองงวดนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สามนะครับผม ก่อนที่เราจะเข้าไปดูสูตรกันนะครับผม คำเตือนนะครับ สูตรนี้ใช้เป็นแนวทางนะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมสูตรหวยนะครับเป็นการคำนวณนะครับตามสถิติ สถิติเลขที่เคยออกนะครับผม นั้นเราก็ไปดูสูตรกันเลยนะครับผม นี่ผมก็ทำไว้แล้วคร่าวๆนะครับผมสามงวดสูตรนี้เดินประมาณอ่าสิบแปดถึงสิบเก้างวดนะครับหลักสิบบนครับ ผมทำไว้อ่าสองสูตรนะครับสองสูตร ไว้ใช้นะครับสองสูตร จะขีดขั้นไว้ นะครับ เผื่อไว้ใช้สำหรับงวดหน้านะครับเผื่อสูตรเก่าของเราที่ใช้ไปมันหลุดนะครับผม ครับ ก็ทำเผื่อไว้นะครับสำหรับสูตรนี้ ใช้ต่อกันยาวๆนะครับถ้าสูตรมันเดินนะครับผม นะครับ ผมก็ทำไว้อยากให้มัน เดินทุกงวดนะครับผม แต่สูตรนะครับก็มีเข้ามีหลุด นะครับผม นะครับ นี่ผมก็ทำไว้ตั้งแต่งวด ที่ออกห้าหกเจ็ดนะครับผมห้าหกเจ็ดนะครับ ก็มามาต่อกันก่อนที่ ช่วงโควิดนะครับ <laughs> ก็เลยต่อจากงวดนั้นมาเลยครับมันตั้งแต่เนี่ยผลออกศูนย์เก้าห้านะครับมาออกห้าหกเจ็ดนะครับ งวดที่สอง เก้าหกเจ็ดนะครับเก้าหกนะครับแล้วก็งวดที่สามที่ผมทำไว้นะครับก็คือ สองห้าแปดนะครับผมสองห้าแปดงั้นเราก็มาดูสูตรกันเลยนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับสูตรหลักสิบบนนะครับผม สูตรง่ายๆนะครับไม่ยากถ้าใครอยากทำนะครับผมก็เอาไปต่อได้เลยนะครับผมไปทำต่อได้เลยนะครับผม สูตรแรกนะครับที่จะใช้จับนะครับก็คือหลักหน่วยครั้งที่สามนะครับหลักหน่วยครั้งที่สาม หลักหน่วยครั้งที่สามนะครับ เจ็ดนะครับหลักหน่วยครั้งที่สามว่าเจ็ดนะครับเจ็ดตั้งนะครับผมบวกนะครับ หลักสิบครั้งที่สี่นะครับผม หลักสิบครั้งที่สี่ตัวนี้นะครับ เก้านะครับ บวกเก้าบวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่นะครับ เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกนะครับผมเอาหกบวกเก้าได้สิบห้านะครับผม สิบห้าตั้งห้านะครับ สำหรับสูตรเลขนะครับเลขคงที่ก็คืออ่าหนึ่ง สาม เจ็ด แปด เก้านะครับผม นะครับ ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับผม ห้าบวกสามได้แปดนะครับ ห้าบวกเจ็ดได้ สิบสองนะครับเอาสองนะครับ ห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับเอาสามนะครับ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับเอาสี่นะครับ งั้นเราไปดูสูตรที่สองกันเลยนะครับผม สูตรที่สองนะครับก็ใช้ หลักหน่วย ครั้งที่สามนะครับเจ็ดนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับผมก็คือสี่นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับสี่นะครับ นะครับเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเอาสิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้านะครับเอาห้านะครับผม ห้า ตัวนี้มาบวกกับเลขคงที่นะครับผมของสูตรนี้ก็คือศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับผม ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ ห้าบวกศูนย์ได้ห้านะครับผม ห้าบวกสามได้แปดนะครับ ห้าบวกห้าได้ศูนย์นะครับผม ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองนะครับสองนะครับ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับเอาสี่นะครับ สำหรับ งวดนี้ก็เลขที่ชนนะครับก็จะหกไม่มีนะครับ แปดนะครับมีแปดนะครับแปด ชนแปดนะครับแล้วก็วางแปดนะครับ สองนะครับสองมีสองนะครับ สามไม่มีนะครับสี่มีสี่นะครับ ครับ ออกนะครับผลที่ออกนะครับ ก็จะเป็นอ่าสอง แปดหกนะครับผม วันนี้คือสองแปดหกนะครับ นี่นะครับเลขที่ชน กับสามตัวนะครับสำหรับวันนี้ แปดนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับผม ครับ สูตรที่หนึ่งนะครับผม หลักหน่วยครั้งที่สามนะครับ สองนะครับ สองนะครับบวกหลักสิบครั้งที่สี่นะครับบวกเก้านะครับ บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่นะครับเก้านะครับ สองบวกเก้านะครับได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าได้ศูนย์นะครับผม มาบวกกับเลขคงที่เหมือนเหมือนเดิมนะครับหนึ่งสาม เจ็ดแปดเก้านะครับผมของสูตรนี้นะครับผม ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับศูนย์บวกสามได้สามนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับผม ไปดูสูตรที่สองต่อเลยนะครับสูตรที่สองก็หลักหน่วยครั้งที่สามเหมือนเดิมนะครับคือสองนะครับผม บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับก็คือสี่นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับก็คือสี่นะครับ สองบวกสี่ได้หกนะครับหกบวกสี่ได้สิบนะครับศูนย์นะครับผม เอาศูนย์มาบวกกับเลขคงที่ของสูตรนี้นะครับก็คือศูนย์ สาม ห้า เจ็ดเก้านะครับผม ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกสามได้สามนะครับศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับ ครับเรามาดูเลขที่ชนครับหนึ่งไม่มีนะครับมีสามนะครับ สามเจ็ดเจ็ดมีนะครับเจ็ด แปดไม่มีนะครับผมเก้านะครับ เลขที่ออกนะครับของงวดนี้ก็คือสาม เก้าหนึ่งนะครับผม เข้าเก้านะครับ นะครับ ชนมีสามมีเจ็ดครับมีเก้านะครับเลขที่ชนนะครับมีสามตัวนะครับทั้งหมด งั้นเราก็ไปต่อกันเลยนะครับผม หลักหน่วยขั้นที่สามนะครับแปดนะครับ บวกด้วยหลักสิบขั้นที่สี่นะครับศูนย์นะครับ บวกด้วยหลักสิบขั้นที่สี่นะครับศูนย์นะครับ แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกศูนย์ได้ได้แปดนะครับผม แปดนะครับบวกกับเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับสาม หนึ่งสามเจ็ดแปดเก้านะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับผม แปดบวกสามได้สิบสองนะครับเอาสองนะครับ แปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับเอาห้านะครับผมแปดบวกแปดได้สิบหกนะครับผมแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดนะครับ ไปต่อที่สูตรสองกันเลยนะครับผม หลักหน่วยก็ที่สามนะครับผม แปดนะครับ บวกด้วยหลักสิบ เออหลักหน่วยครั้งที่สี่นะก็คือเก้านะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับคือเก้านะครับ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดนะครับผมเอาเจ็ดนะเจ็ดบวกเก้าได้สิบหกนะครับเอาหกนะครับผมหกมาบวกกับเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ ของสูตรนี้นะครับ หกบวกศูนย์ได้หกนะครับหกบวกสามได้เก้านะครับผมหกบวกห้าได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งนะครับผมหกบวกเจ็ดได้สิบสามเอาสามนะครับ หกบวกเก้าได้สิบห้าเอาห้านะครับผม นะครับ แล้วเรามาดูเลขที่ชนนะครับตัวเลขนะครับเก้านะครับ เก้ามีนะครับผมชุดเก้านะครับ สองไม่มีนะครับผมห้า ห้ามีนะครับชนห้านะครับผม หกมีนะครับชนหกนะครับผม เจ็ดไม่มีนะครับผม เลขที่ออกนะครับ ก็คืออ่า แปด หนึ่งหนึ่งนะครับผม โทษทีนะครับผมดูผิดนะครับผมแปดบวกสาม ได้สิบเอ็ดนะครับผมบวกผิดนะครับโทษทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอลบแป๊บหนึ่งนะครับผมตาลายนะครับ นั่นไงผมว่าทำไมสูตรผมไม่ตรง บวกผิดนะครับผมโทษนะครับ นี่ตัวนี้ครับเอ่อหกห้าหนึ่งด้วยกันไม่ต้องลบตัวนี้นะครับผม แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งนะครับผมหนึ่ง มีนะครับมีเลขหนึ่ง นั่นไงผมว่าทำไมมันไม่ลง นะครับ ก็จะได้หลักสิบนะครับผมได้หนึ่งนะครับ นะครับ เลขที่ชนก็จะมี เก้า หนึ่ง ห้านะครับหกนะครับชนวันนี้สี่ตัวนะครับผม ก็มาดูงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับหนึ่งกันยากันต่อเลยนะครับผมหนึ่งกันยา นะครับ หลักสิบนะครับผมหลักสิบนะครับ หลักสิบก็จะใช้สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งเราก็เป็น หลักหน่วยครั้งที่สามนะครับสี่นะครับผม บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่นะก็คือสามนะครับบวกสาม บวกหลักสิบครั้งที่สี่ก็คือสามนะครับบวกสามนะครับ สี่บวกสามเจ็ด เจ็ดบวกสามศูนย์นะครับผมได้สิบนะครับก็คือศูนย์ มาบวกกับเลขคงที่เหมือนเดิมครับ สามหนึ่งสามเจ็ดแปดเก้านะครับผมสำหรับสูตรนี้ นะครับ ก็ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะครับศูนย์บวกสามได้สามศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับผมสูตรที่สองนะครับผม สูตรที่สองก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมหลักหน่วยครั้งที่สามสี่นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือสามนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่คือสามนะครับ สี่บวกสามได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกสามได้สิบนะครับเอาศูนย์นะครับบวกกับเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้สามศูนย์สามห้าเจ็ดเก้านะครับ ก็ดึงมานะครับศูนย์สามห้าเจ็ดเก้านะครับผม นะครับ เลขที่ชนหนึ่งไม่มีนะครับสามมีสามนะครับตั้งสามนะครับเจ็ดมีเจ็ดนะครับผม แปดไม่มีนะครับมีเก้านะครับผม เลขที่ออกนะครับ ก็จะมีเอ่อ เก้าเก้า เจ็ดนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผม เข้าเก้านะครับ ครับ นี่ครับ เลขที่ชนก็จะมีสามนะครับสาม เจ็ดนะครับแล้วก็มีเก้า งั้นเราก็มาดูงวดประจำวันที่สิบหกกันยานะครับผมสิบหกกันยานะครับของสูตรนี้กันนะครับผม ผมว่าเดินมาสองงวดเอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ขออย่าหลุดอย่างเดียวนะครับผมไปดูที่สูตรกันเลยนะครับผมหลักหน่วยขั้นที่สามนะครับ เจ็ดนะครับผมเจ็ด บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่นะครับหลักสิบครั้งที่สี่ก็คือสี่นะครับ บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่นะครับสี่นะครับ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะครับเอาหนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับผมเอาห้านะครับบวกกันเลขคงที่เหมือนเดิมนะครับหนึ่ง สามเจ็ด แปด เก้านะครับผม ก็จะได้สูตรที่หนึ่งนะครับ ห้า บวกหนึ่งได้หกนะครับผม ห้าบวกสามได้แปดนะครับ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองเอาสองนะครับ ห้าบวกแปดได้สิบสี่นะครับ ไม่ใช่ครับโทษครับห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับเอาสามนะครับ ห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักสิบนะครับเราก็จะได้หกแปดสองสามสี่นะครับผม มาดูสูตรที่สองกันเลยนะครับผม หลักหน่วยครั้งที่สามเหมือนเดิมนะครับเจ็ดนะครับผม บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับสองนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับสองนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้านะครับเก้าบวกสองได้สิบเอ็ดนะครับเอาหนึ่งนะครับบวกกับเลขคงที่นะครับก็คือศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับผม หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกสามได้สี่นะครับผม หนึ่งบวกห้าได้หกนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับผม หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์นะครับ นะครับ เราก็มาจับชนกันเลยนะครับสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับ มีหกนะครับหกวางหกนะครับผมแปดมีแปดนะครับผมแปด สองไม่มีนะครับสามไม่มีนะครับสี่นะครับผมมีสี่นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกันยานะครับของสูตรนี้นะครับผมได้เลขหลักปัก ปักหลักสิบนะครับผมสามตัวนะครับผมก็จะมี หก แปดสี่นะครับผมนะครับ เราก็มารอผลออกสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกกันยานะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผม เดี๋ยวสูตรนี้นะครับผมจะไปจับกับหลักหน่วยนะครับ ที่ผมจะลงให้หลัง อี พี หลัก อี พี นี้นะครับผม สำหรับ สูตรนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่เข้ามาดูแล้วนะครับช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับผม สำหรับสูตรนี้นะครับหลักสิบนะครับที่ได้นะครับจับสองสูตรมาชนกันนะครับก็จะมี หกแปดสี่นะครับผมเลขที่ชนก็คือหกแปดสี่มี หก นะครับมีแปดนะครับผม มีสี่นะครับ นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา ดูมาติดตามกันนะครับผม ขอบคุณครับผม